สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังฟุตบอลตลกๆ เรื่อง Kicking and Screaming โค้ชจอมซ่าบ้าให้หลุดโลก นำแสดงโดยวิลเฟอร์เรล ไมค์คิต้า และโรเบิร์ตดูวอล ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่ฟิล เขาถูกพ่อที่เป็นอดีตนักกีฬาเคี่ยวเข็ญตั้งแต่ยังเล็ก แต่ด้วยความไร้พรสวรรค์ของเขา จึงทำให้เขาล้มเหลวในกีฬาทุกประเภท และพอเติบโตเป็นวัยรุ่น เขาก็ยังคงรักษาความห่วยเอาไว้ แต่ในความโชคร้ายก็ย่อมมีโชคดี เพราะวันหนึ่งที่เขากำลังเล่นกีฬา เขาก็ได้พบกับบาบาร่า สาวสวยที่สุดในมหาวิทยาลัย และพอทั้งคู่สบตากัน ความรักก็บังเกิดขึ้นมาทันที วันหนึ่ง ฟิลก็ได้พาบาบาร่าไปแนะนำกับพ่อ และก็พบว่าพ่อกำลังกระหนุงกระหนิงกับสาวรุ่นลูกอยู่ พ่อเลยบอกว่าพ่อจะแต่งงานใหม่กับแม่สาวคนนี้ และก็อ้างว่าพ่อเหงาตั้งแต่แม่ตายไป ทำให้เขาต้องแย้ง เพราะแม่แค่หย่ายังไม่ได้ตายไปสักหน่อย สุดท้ายเขาก็ตามใจพ่อ และวันที่บาบาร่าภรรยาของฟิลคลอดลูก ก็เป็นวันที่ภรรยาใหม่ของพ่อคลอดน้องของฟิลออกมาเช่นกัน หลายปีผ่านไป ขณะฟิลมาดูแซม ลูกชายของตัวเองแข่งบอล เขาก็เซ็งมาก เพราะพ่อซึ่งเป็นโค้ชไม่ยอมส่งแซมลง เอาแต่ส่งบักกี้ลูกชายคนเล็ก หรือน้องของฟิล ซึ่งฟิลก็เข้าใจว่าบักกี้ฝีเท้าดี แต่ก็น่าจะส่งแซมลงไปเล่นบ้าง ซึ่งพ่อก็บอกว่านัดหน้าจะส่งลงครับ ต่อมาฟิลได้มาหาพ่อที่บ้าน เพื่อมาพูดคุยเรื่องให้ส่งแซมลงเล่น แต่พ่อก็ชวนเขาดูโฆษณาตัวใหม่ของพ่อแทน ทำให้รู้ว่าพ่อเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์กีฬา ซึ่งก็มีชื่อเสียงมาก แถมยังมีถึงสี่สาขาอีกด้วย ส่วนฟิลนั้น เขาเป็นแค่เจ้าของร้านขายวิตามินเล็กๆ ทันใดนั้นพ่อก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วก็พบว่าไม้เพื่อนบ้านคู่อริเป่าย่ามาใส่บ้าน จึงทะเลาะกันยกใหญ่ ภรรยาของพ่อจึงต้องมาห้าม เมื่อพ่อกับฟิลเข้ามาด้านในบ้าน ฟิลก็คุยกับพ่อเรื่องแซมต่อ พ่อเลยบอกข่าวดี ทำให้เขาดีใจมาก แต่กลายเป็นว่าแซมจะต้องไปเล่นให้ทีมอื่น เมื่อฟิลกลับมาถึงบ้าน เขาก็บ่นกับบาบาร่า ว่าครั้งนี้พ่อทำตัวแย่มาก เธอที่เห็นว่าเขาโมโหจึงปลอบเขา อีกอย่างเธอก็คิดว่าดีแล้ว ที่แซมโดนย้ายทีม เพราะต่อให้อยู่ไปก็ต้องนั่งสำรองอยู่ดี สู้ไปเล่นฟุตบอลสนุกๆกับทีมอื่นจะดีกว่า ทำให้เขาค่อยใจเย็นลง และจะเดินไปบอกกับลูกเอง ด้านฟิล เขาเดินไปบอกแซมว่าลูกจะต้องย้ายทีม โดยไปอยู่กับทีมไทเกอร์ ทำให้แซมตกใจ เพราะนั่นมาทีมบ๊วยของตาราง ฟิลเลยรีบบอกข้อดีว่าจะทำให้ได้ลงเล่นมากขึ้น ไม่เหมือนกับฟิลผู้เป็นพ่อ เพราะตอนฟิลเป็นเด็กนั้น ฟิลได้แต่นั่งสำรอง เพราะพ่อไม่ยอมให้ฟิลลงเล่นเลย และพอได้คิดถึงอดีต ก็ทำให้เขาเครียดจนหายใจไม่ออก แซมเลยต้องไปเรียกแม่ให้มาช่วยพ่อครับ วันต่อมาฟิลก็พาแซมไปแข่ง ซึ่งทีแรกเขาก็มองว่าทีมไทเกอร์ก็ปกติดี แซมเลยชี้ให้ดูใหม่ และพอเขาเห็นสภาพของทีมเขาก็เครียดขึ้นมาทันที เพราะผู้เล่นแต่ละคนนั้นไม่ได้สนใจจะเล่นบอลกันเลยแม้แต่น้อย สักพักฟิลก็เข้าไปคุยกับบรรดาผู้ปกครอง เลยได้รู้ว่าโค้ชหนีไป แล้วกรรมการก็มาบอกให้เริ่มแข่ง ซึ่งพอรู้ว่าทีมไทเกอร์ไม่มีโค้ชก็เลยบอกให้เลือกมาสักคนหนึ่งก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นจะถูกปรับแพ้ ซึ่งบรรดาผู้ปกครองก็เอาแต่โบยกันไปมา เพราะไม่อยากจะมารับผิดชอบ รวมถึงฟิลเช่นกัน แต่พอเห็นแซมมีสีหน้าเสียใจ เพราะจะไม่ได้เล่นบอล ดังนั้นเขาเลยยอมเป็นโค้ชจำเป็นให้หนึ่งเกม และพอรู้ว่าคู่แข่งคือทีมของพ่อ ก็ทำให้เขาตื่นเต้นมาก ว่าแล้วก็ไปจิ้มเลือกตัวผู้เล่นมั่วๆครับ หลังจบการแข่งขัน ฟิลก็พยายามหาคำมาชมผู้เล่นทุกคน เพราะแพ้ไป สิบสาม ประตูต่อศูนย์ แถมยังโดนพ่อมากระแนะกระแหน บอกจะรับแซมกลับทีม เพราะจะได้คว้าถ้วยแชมป์ แต่จะต้องเป็นสำรองต่อ ฟิลโมโหเลยบอกว่าไม่กลับ เพราะเขาจะให้แซมได้ลงเล่นฟุตบอลด้วยความสนุกสนาน และเขาก็จะเป็นโค้ชให้กับทีมไทเกอร์ด้วย วันต่อมาฟิลได้เรียกผู้เล่นทุกคนมาฝึกซ้อม ซึ่งเขาก็พยายามสอนอย่างเต็มที่ แต่เด็กๆทุกคนก็ไม่สนใจฟังเขาเลยตกดึกเขาเลยไปบ่นเรื่องนี้ให้ภรรยาฟัง เธอเลยปลอบเขาวันนี้แค่เป็นการฝึกซ้อมครั้งแรก เขาเลยโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเขา เนื่องจากเขาเล่นกีฬาไม่ได้เรื่อง ไม่เหมือนกับพ่อ อีกอย่างเขาก็ไม่เคยเห็นใครเป็นเหมือนกับพ่อด้วย แล้วเขาก็คิดอะไรได้บางอย่างครับ ต่อมาฟิลเลยไปหาไมค์เพื่อนบ้านของพ่อ โดยไปขอร้องเขาให้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชหน่อย ซึ่งทีแรกไมค์ก็ปฏิเสธแต่พอรู้ว่าฟิลจะทำทีมฟุตบอลแข่งกับพ่อ ไมค์ก็ตอบตกลงทันที วันรุ่งขึ้นไมค์จึงมาเป็นผู้ช่วยของฟิล โดยมีหน้าที่ฝึกฝนเด็กๆ ทั้งฝึกวิ่ง ดันหุ่น แบกถุงขยะ ล้างรถ ทำให้ผู้ปกครองงงมากว่าแบกถุงขยะกับล้างรถมันเกี่ยวกันยังไง ไมค์เลยตอบว่าก็เพื่อที่บ้านและรถของเขาจะได้สะอาดสะอาดยังไงล่ะ และจากการฝึกฝนเลยทำให้ทีมไทเกอร์เริ่มจะเก่งขึ้นแต่ก็ยังคงแข่งขันแพ้อยู่ดี แถมผู้รักษาประตูยังไม่เคยเซฟได้เลยสักลูก แต่ถึงกระนั้นฟิลก็ยังให้คำชมกับทุกคนครับ ตกดึกได้มีการจัดงานเลี้ยงผู้ปกครองของสมาคมฟุตบอล ซึ่งเหล่าผู้ปกครองทีมไทเกอร์ก็ได้มาปรึกษาฟิลด้วยความเป็นห่วง พอรู้มาว่าไมค์เป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอลต่างหาก และตอนนี้ทีมก็เอาแต่แพ้ตลอด ฟิลเลยบอกให้ทุกคนใจเย็นๆ แล้ววันหนึ่งทีมอาจจะชนะก็ได้แต่เหล่าผู้ปกครองก็ยังคงกดดันเขาไม่เลิก ก่อนนอน ฟิลเลยไปปรึกษากับภรรยา เรื่องที่เขาอยากจะเป็นโค้ชที่เก่งกาจเหนือกว่าพ่อ และชนะให้ได้สักเกม เธอเลยเสนอว่าให้เขาไปขอร้องไมค์ดู รุ่งเช้า ฟิลก็ไปปรึกษาไมค์ แต่ไมค์ก็รำคาญ พอฟิลพูดไปด้วย ร้องไห้ไปด้วย ไมค์เลยตบหน้าเพื่อเตือนสติ แล้วก็บอกให้กินกาแฟซะจะได้เลิกฟุ้งซ่าน สุดท้ายฟิลเลยลองกินกาแฟ จากนั้นพอไมค์รู้ว่าฟิลโกงฝีมือการทำทีมของพ่อเขาก็บอกว่าพ่อก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนกับเรานี่แหละและถ้าอยากจะชนะจริงๆเขาก็จัดให้ได้แต่ต้องไม่ใช่ชนะด้วยผู้เล่นห่วยๆตอนนี้เพราะอีกสามเดือนเด็กๆถึงจะแกร่งพอและเขาก็มีความคิดอะไรดีๆอยู่ครับต่อมาไมค์ก็พาฟิลไปที่ร้านขายเนื้อทำให้ฟิลได้พบกับเด็กผู้ชายสองคนที่เล่นฟุตบอลเก่งมากๆไมค์เลยบอกให้ฟิลชวนเด็กสองคนนี้มาร่วมทีมทว่าก็ติดปัญหาพอลุงอยากให้หลานๆช่วยทำงานมากกว่าแล้วพอได้ยินครอบครัวขายเนื้อพูดได้แต่ภาษาอิตาลีเขาเลยเสนอว่าจะให้เด็กสองคนได้เรียนภาษาไปด้วยเล่นบอลไปด้วยสุดท้ายลุงก็เลยอนุญาตให้เด็กอิตาลีทั้งสองคนไปร่วมทีมได้ครับ แมตช์ต่อมาเด็กอิตาลีสองคนก็แผลงฤทธิ์โดยทั้งคู่หลอกล่อผู้เล่นฝั่งตรงข้ามและยิงประตูได้ไมค์เลยรีบแนะนำฟิลให้เปลี่ยนแผนโดยให้ผู้เล่นทุกคนในทีมส่งบอลให้เด็กอิตาลีสองคนตลอดซึ่งฟิลก็ทำตามคำแนะนำและทันทีส่งผลให้ทีมไทเกอร์ชนะรวดสองเกมติดและดูเหมือนตอนนี้ฟิลจะติดกาแฟเรียบร้อยแล้วด้วย ทำให้เวลานี้ผู้เล่นทุกคนรวมถึงผู้ปกครองจึงมีความสุขมากโดยผู้เล่นอิตาลีสองคนก็ได้ช่วยสอนเทคนิคต่างๆให้กับทุกคนด้วยและทุกคนก็สอนภาษาอังกฤษให้กับพวกเขากลับคืนส่วนทีมไทเกอร์ก็ชนะติดต่อกันจนขึ้นมาเป็นอันดับสี่แล้วฟิลก็เริ่มจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกาแฟเพราะแค่ดื่มก็รู้ว่าเป็นกาแฟประเภทไหนครับณงานเลี้ยงบาร์บีคิวของครอบครัวฟิลก็มาโม้กับพ่อเรื่องที่เขาทำทีมชนะติดต่อกันพ่อเลยบอกว่าเป็นเพราะไมค์กับเด็กอิตาลีสองคนต่างหากแต่ฟิลก็ยังคงโม้ต่อไปเรื่อยๆทำให้พ่อโมโหก็เลยชวนเขามาเล่นสปีดบอลแต่ใช้ลูกบอลแทนลูกเทนนิสซึ่งผลที่ออกมาก็คือฟิลโดนพ่ออัดยับเยินเมื่อฟิลกับพ่อเข้าบ้านมาพักฟิลก็ท้าทายพ่อว่าทีมของเขาจะได้แชมป์แน่ๆพ่อเลยบอกว่าถ้าฟิลแพ้ฟิลจะต้องมาทำงานกับพ่อยุบร้านขายวิตามินซะซึ่งฟิลก็ตอบรับคำท้าแต่ถ้าพ่อแพ้เขาจะขอลูกบอลของเปเล่ซึ่งในอดีตนั้นเปเล่ยิงบอลข้ามคานแล้วฟิลก็เป็นคนรับบอลได้แต่พ่อก็แย่งไปและบอกว่าพ่อเป็นคนรับได้เองนั่นเลยทำให้ฟิลเจ็บแค้นใจมากซึ่งทีแรกพ่อก็ไม่ยอมรับคำท้าแต่พอโดนฟิลล้อสุดท้ายก็ตกลงกันตามนั้นครับด้านฟิลตอนนี้เขาเปลี่ยนไปโดยได้ติวแผนกับทุกคนว่าถ้าได้บอลเมื่อไหร่ก็ให้ส่งไปที่เด็กอิตาลีสองคนทันทีแล้วก็ดุทีมให้เห็นแก่ชัยชนะมากขึ้นแม้ไมค์กับแซมจะพยายามทวงแต่เขาก็ไม่สนใจ ทว่าพอถึงการแข่งขันนัดถัดไปเด็กอิตาลีสองคนก็มาไม่ได้เพราะร้านขายเนื้อมีออเดอร์ชุดใหญ่เขาเลยแก้ไขปัญหาโดยการพาลูกทีมทั้งหมดไปช่วยชำแหละเนื้อดังนั้นพอทีมไทเกอร์มาถึงสนามแข่งโดยยังไม่ได้เปลี่ยนชุดก็ทำให้ทีมคู่แข่งที่เห็นเลือดเปิดเสื้อไม่กล้าลงแข่งด้วยและยอมถูกปรับแพ้พร้อมกับวิ่งหนีไป ส่วนฟิลตอนนี้เขาติดกาแฟมากๆจนถึงขนาดร้านกาแฟแบนไม่ให้เข้าร้าน เมื่อถึงการแข่งขันนัดถัดไปฟิลก็เริ่มบ้ามากขึ้นโดยสั่งให้เด็กๆเล่นสกปรกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเข้าแท็กเกิลแรงๆหรือเตะตัดขาไมค์เลยรีบแย้งเพราะการทำร้ายผู้เล่นอื่นมันไม่ดีแต่เขาก็ไม่สนใจแถมยังไล่ไมค์ออกจากทีมด้วยเพราะมาพูดขัดตอนเขากำลังพูดทำให้ไมค์โมโหมากโดยก่อนจะเดินออกไปก็ได้บอกด้วยว่าตอนนี้เขาทำตัวไม่ต่างกับพ่อเลยและนัดนี้เขาก็ไม่ยอมส่งให้แซมลงเล่นเพราะกลัวทีมจะแพ้ด้วยและจากการชนะนัดนี้จึงทำให้ทีมไทเกอร์ของเขาได้เข้าชิงกับทีมของพ่อเขาสะใจมากจึงกระโดดโลดเต้นยกใหญ่และก็ไปล้อทีมที่แพ้ว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ด้วย ต่อมาภรรยาจึงคุยกับเขาว่าพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปเพราะกินกาแฟจนติดแต่เขาก็พยายามเถียงเธอเธอเลยพูดถึงเรื่องที่เขาไม่ส่งแซมลงเล่นเขาเลยแก้ตัวว่าเขาต้องเห็นแก่ทีมอีกอย่างแซมก็ควรจะเรียกร้องสิทธิ์เองพอเธอได้ยินดังนั้นก็โกรธเขามากขึ้นณการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟิลได้กดดันลูกทีมทุกคนให้ทำดีที่สุดเพราะนี่คือนัดชิงทำให้เด็กทุกคนเครียดมากและก็ได้รู้ด้วยว่าแซมไม่ได้มาที่สนามแข่งด้วยแต่เขาก็ไม่สนใจ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นทั้งสองทีมก็แข่งขันกันอย่างสูสีแต่หลังจบการแข่งขันครึ่งแรกทีมของพ่อก็นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งเพราะพ่อใช้แผนให้ผู้เล่นหลายคนประกบเด็กอิตาลีทำให้แซมโมโหและก็โมโหเด็กๆในทีมด้วยที่ไม่ยอมส่งลูกให้เด็กอิตาลีครับขณะพักครึ่งบาบาร่าก็พาแซมมาที่สนามแข่งทำให้ฟิลงงมากว่าทำไมแซมไม่ใส่ชุดแข่งมาเธอเลยบ่นฟิลและที่แซมยอมมาแซมก็แค่จะมาเชียร์เพื่อนอีกอย่างกว่าเธอจะลากลูกออกมาจากบ้านได้ก็ใช้เวลานานมากและแซมก็อยากเล่นฟุตบอลด้วยแต่ฟิลเองต่างหากที่เป็นคนให้แซมนั่งสำรองคำพูดของเธอเลยทำให้ฟิลได้เห็นว่าเด็กๆในทีมเครียดมากแล้วก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตตอนที่เขาอยู่ในทีมฟุตบอลของพ่อในตอนนั้นพ่อก็ไม่ให้เขาลงเล่นเช่นกันเพราะพ่อคิดถึงแต่ชัยชนะไม่เคยคิดถึงเขาเลยและในตอนนี้เขาก็กำลังทำตัวน่าเกลียดเหมือนกับพ่ออยู่เมื่อคิดได้ฟิลก็ไปคุยกับลูกโดยขอโทษลูกเพราะว่าเขาทำผิดไปจริงๆซึ่งแซมก็ยอมยกโทษให้ฟิลเลยบอกว่าลูกจะได้ลงเล่นครึ่งหลังทำให้แซมงุนงงเลยถามพ่อว่าไม่กลัวแพ้เหรอเขาเลยตอบว่าในเวลานี้เขากลัวที่จะสูญเสียลูกไปมากกว่าทำให้ภรรยาดีใจมากที่เขาคิดได้สักทีครับ ต่อมาฟิลก็กลับมาที่ทีมและเรียกทุกคนมาคุยจากนั้นเขาก็สารภาพว่าทำพลาดไปและก็รู้สึกเสียใจมากๆเขาเป็นโค้ชที่แย่ไม่เคยสอนอะไรดีๆเลยแซมเลยแย้งว่าไม่จริงทำให้เพื่อนๆรีบบอกว่ามันจริงต่างหากแซมเลยบอกพ่อสอนพวกเราว่าฟุตบอลแบบไหนที่ไม่ควรเล่นไง ทำให้ฟิลคิดอะไรได้บางอย่างเลยบอกให้ทุกคนทำตรงกันข้ามกับที่เขาเคยสอนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่งบอลให้เด็กอิตาลีเสมอหรือกาแฟคือพลังชีวิตที่ผลักดันให้เป็นแชมป์เขาเลยบอกว่าครึ่งหลังจะไม่ส่งให้เด็กอิตาลีลงแล้วก็ไปเตะเครื่องชงกาแฟทิ้งสุดท้ายก็ได้สอนอีกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือชัยชนะฟิลเลยบอกว่าไม่ใช่เลยการได้เล่นสนุกและการทำให้ดีที่สุดต่างหากที่สำคัญตอนนี้ทีมเลยรวมพลังใจกันได้อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเริ่มต้นครึ่งหลังผู้รักษาประตูของทีมไทเกอร์ก็รับลูกพลาดจนไปชนกับเสาประตูเขาอย่างจังและทีมถูกนำสามประตูต่อหนึ่งฟิลเลยสังเกตอะไรได้บางอย่างจึงวิ่งไปที่ผู้รักษาประตูพร้อมกับยืมแว่นคนแถวๆนั้นไปด้วยเลยได้รู้ว่าที่ผู้รักษาประตูทีมไทเกอร์ไม่เคยเซฟได้เลยสักครั้งก็เพราะเขาสายตาสั้นนั่นเองเมื่อผู้รักษาประตูรับบอลได้สกอร์ก็กลับมาเสมอหลังจากผู้เล่นในทีมใช้เทคนิคที่เด็กอิตาลีสอนบวกกับความพยายามของทุกคนซึ่งไมค์ที่แอบดูทีมไทเกอร์อยู่ก็รู้สึกสะใจมากต่อมาฟิลก็ได้ส่งเด็กอิตาลีลงไปอีกครั้งโดยให้เน้นจ่ายบอลจนบอลไปถึงแซมซึ่งบักกี้ก็มาดักหน้าเขาเขาจึงใช้เทคนิคที่เด็กอิตาลีสอนเลี้ยงหลบอาบักกี้ไปได้และก็หลุดเข้าไปยิงประตูได้สำเร็จทำให้จบเกมทีมของฟิลจึงชนะทีมของพ่อไปสี่ประตูต่อสามทุกคนจึงมีความสุขมากส่วนบักกี้เขามาบอกฟิลผู้เป็นพี่ชายว่าพี่ชายเก่งจริงๆที่สามารถทำทีมชนะพ่อได้ส่วนแซมพอได้เจอปู่เขาก็ขอโทษที่ชนะทีมของปู่ซึ่งปู่ก็ไม่ได้โกรธอะไรแถมดีใจด้วยซ้ำที่หลานของตัวเองเก่ง หลังจากนั้นทั้งหมดก็ไปปิ้งบาร์บีคิวฉลองซึ่งดูเหมือนฟิลจะคืนดีกับพ่อแล้วสักพักฟิลก็หันไปเห็นไมค์มากวนพ่อเขาก็เลยเดินไปคุยโดยกล่าวขอโทษไมค์ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป ซึ่งไมค์ก็บอกว่าตอนนั้นเขาสติแตกเอามากๆแต่ตอนนี้เขากลายเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมไปแล้วทำให้ฟิลดีใจที่มีคนชื่นชมเขาแล้วพ่อก็นำลูกฟุตบอลของเปเล่มาให้ฟิลพร้อมบอกให้เขาดูแลมันให้ดีๆเพราะพ่อรักมันมากซึ่งเขาก็ปฏิเสธที่จะรับเพราะตอนนี้เขาไม่ต้องการมันแล้วเนื่องจากเขาได้สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือช่องว่างระหว่างเขากับพ่อที่มันหดสั้นลงต่างหากและพอพ่อถามกับฟิลว่าต้องการอะไรอีกไหมเขาก็เหมือนจะคิดอะไรได้บางอย่างครับแล้วภาพก็ตัดมาที่โฆษณาร้านขายอุปกรณ์กีฬาของพ่อแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือมีฟิลอยู่ในนั้นด้วยเพราะตอนนี้ทั้งสองคนควบรวมกิจการขายวิตามินกับอุปกรณ์กีฬาเข้าด้วยกันนั่นเองสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของฟิลชายที่ไร้พรสวรรค์ด้านกีฬาเขาถูกพ่ออดีตนักกีฬาเคี่ยวเข็ญตั้งแต่เด็กและพอพ่อรู้ว่าเขาไม่มีพรสวรรค์เลยไม่สนใจเขาจนฟิลมีลูกชายและลูกชายดันไปอยู่ในทีมฟุตบอลที่พ่อของเขาเป็นโค้ชพอฟิลรู้ว่าลูกชายไม่ค่อยได้ลงเล่นแถมยังโดนบังคับย้ายทีมไปอยู่ทีมบ๊วยเขาจึงไปเป็นโค้ชให้ทีมใหม่และทำทีมไปแข่งขันกับพ่อ แม้สุดท้ายจะได้รับชัยชนะมา แต่มันก็ไม่สำคัญ เท่ากับเขาได้ปรับความเข้าใจกับพ่อครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Kicking and Screaming ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหก คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ